สวัสดีครับ อยู่กับผมเบนซ์จาก rdd car center นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเบนซ์มีรถกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้โตโยต้ามาแนะนำกันสักหนึ่งคันนะครับกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับเจ้า Toyota Hilux Revo Double Cab 2.4 E Prerunner เกียร์อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรถผลิตปี 2018 นะครับ จดปี 2019 นะครับ เลขไมล์นะครับ 100,000 นี้นะครับ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับสีเดิมนะครับกลับมาจากผู้ใช้รายเดิมแบบไหนนะครับแบบนั้นเลยนะครับยังไม่ได้มีการเก็บงานแต่อย่างใดนะ คันนี้นะครับที่เบนซ์จำหน่ายอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับ เพื่อนๆพี่ๆลองดูสีนะเป็นไงสวยงามไหม นะครับ อาจจะมีร่องรอยนิดนึงนะครับในเรื่องของการใช้งานนะ นี่นะครับก็จะมีรอยถูๆมานิดนึงนะครับแต่ว่า เบนว่ารอยพวกนี้ส่วนใหญ่นะขัดออกนะครับอันนี้คือรอยยางมะตอยนะรอยยางมะตอย ขัดออกนะครับผมก็คันนี้นะ ขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทางเบนซ์นะครับ ล้างสีให้นะครับก่อนส่งมอบนะสวยๆแบบนี้เลย นะครับเหมาะมากๆนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ต้องการหารถนะครับสภาพเดิมๆไว้ใช้งานนะ ประมาณนี้นะครับด้านหลัง จะมีบุบนิดนึงนะบุบนิดนึงนะเป็นรอยแก้มบุ๋มนิดนึง นะครับนิดเดียวจริงๆนะครับ ราคา 529,000 บาทนะครับ ใครอยากได้สภาพเดิมๆนะครับจัดได้เลยนะครับคันนี้ครับ เดี๋ยวพาดูยางนิดนึงนะครับ ตัวยางของเขานะครับจะเป็นสัปดาห์ที่4นะครับปี 2023 นะดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะครับนี่ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ แล้วก็ตัวแชสซีนะครับยังดำ ดำเมี่ยมอยู่เลยนะครับดำแวบอยู่เลย นะครับ นะไม่มีรอยสนิมแต่อย่างใดเลยนะครับช่วงล่าง สวยมากๆเลยนะครับคันนี้นะ รถปี 2018 จดปี 2019 นะครับ นี่ก็เดี๋ยวสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวทางเบนลอกให้นะแล้วก็เดี๋ยวจะล้างให้นะครับ นี่ ครับอันนี้สภาพเดิมๆจากผู้ใช้งานเลยนะครับร่องรอยเขาก็จะประมาณนี้นะครับโดยส่วนอื่นๆก็ ไม่มีอะไรแล้วนะ จะมีอีกนิดนึงตรงนู้นตรงด้านท้ายนะเป็นรอยนิดนึงนะครับ ผ่านไปลืมแจ้งนะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันเลยดีกว่านะครับ ภายในของเขานะครับจะเป็นเบาะผ้านะสีดำแบบนี้เลยสภาพ นะครับไม่มีรอยแตกแต่อย่างใดนะเบาะยังแน่นๆตึงๆอยู่เลยนะครับแม้กระทั่งด้านคนขับด้วยก็ตามนะนี่เบาะยังสวยอยู่เลยนะครับ แสดงว่าผู้ใช้เก่านะครับ เป็นคนตัวไม่ใหญ่นะครับ ดูแลค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่เบาะกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับ ปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะ ตัว E นะครับคอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำตัดกับสีเทาเนาะ มีช่องวางแก้วให้นะครับ2จุดซ้ายขวา นะครับนะดูเดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะ ดูเลขไมล์กัน เลขไมล์ 104,056 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะสตาร์ทให้ฟัง เดี๋ยวมาเร่งเครื่องให้ฟังนิดนึงนะครับ รถของเรานะครับเป็นรถเช่าหมดสัญญาจากหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของเอกชนหรือหน่วยงานราชการนะครับ รถทุกคันนะครับเรา service เช็คตามระยะตามรอบอยู่แล้วนะ นี่เครื่องก็แน่นๆเลยนะครับไมล์100,000นะรอบนี้แน่นๆนิ่งๆเลยนะครับแอร์นะครับแอร์เย็นมากนะครับ เย็นเจี๊ยบเลย นะครับผมเย็นไวด้วยนะครับ ประมาณนี้ ตัวหน้าจอเขาจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับวิทยุนะกดเอานะครับต่อบลูทูธได้นะครับมีช่อง AUX ให้แล้วก็มี USB ให้หรือใครอยากจะได้เป็นจอทัชสกรีนนะแนะนำเปลี่ยนไปเลย นะครับไม่กี่ตังค์นะได้ จอ Android มี Apple CarPlay ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ ตัวปรับอากาศนะเป็นแบบ manual นะครับ เกียร์นะเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับ มาพร้อมกับ manual mode นะครับแล้วก็ โหมดสำหรับการขับขี่อีก2โหมดก็คือ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะ มาดูตัวสำเนาเล่มนิดนึงนะครับ รถเป็นปี 2018 นะครับ จดลงหลังคาด้วยนะนี่นะจดลงหลังคาด้วยนะครับผม เพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้รถที่เป็นหลังคาแคลิบอยไว้ใช้งาน นะครับก็คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ150 แรงม้านะครับ2,393 ซีซีชัดเจนนะครับ ลำดับที่1อาคเนย์แคปิตอลนะครับลูกค้ามาต่อเป็นลำดับที่2ได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเบนพาไปดูตัวแชสซีด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูตัวหน้าห้องเครื่องอีกนิดนึงนะครับ เรื่องที่เรานะครับ สบายใจได้นะครับไม่มีรถตัดต่อมาแน่นอนนะครับรถทุกคันนะครับเป็นรถของเราเองนะ เน้นว่าเราเองนะครับเราปล่อยเช่ากับลูกค้านะเมื่อครบสัญญาโดยประมาณ5ปีนะครับก็จะกลับมาที่เรานะครับเพื่อจำหน่ายต่อนะ นี่ นะครับผม เดี๋ยวเบนซ์พาไปดูตัวแชสซีนิดนึงฝั่งตัวเลขแชสซีนะเพื่อนๆดูไหมรถตัดต่อหรือเปล่านะครับไม่มีตัดต่อแน่นอนอยู่แล้วนะพามาดูอีกทีหนึ่งเฉยๆเลขลงท้ายนะครับ เพื่อนๆดูด้วยกันนะ48974นะ48974นะ ชัดเจนนะครับผม ก็ ไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาดูตัวด้าน หลัง ด้านในแคลิบอยอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้กลับมาจากผู้ใช้รายเดิมยังไงนะ ก็อย่างนั้นเลยนะครับเบนซ์ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยแต่อย่างใดนะ ก็จะทำความสะอาดให้ก็ต่อเมื่อ ลูกค้ารับรถนะครับพร้อมรับรถแล้วนะก็ประมาณนี้นะแม็กไลเนอร์ด้านในติดตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ ใครที่ชอบเดิมๆนะ ที่เบนซ์เลยนะครับผม ต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูด้าน ฝากระโปรงรถกันดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะ กุญแจ2ดอกนะ โอเคครับเรามากันที่ด้านหน้าตัวรถกันนะครับ นี่เพื่อนๆลองดูนะ นี่น็อตเดิมหมดนะ นี่น็อตด้านในเดิมหมดนะครับไม่มีแกะมาเลย นี่เดิมๆเลยนะนี่ ชัดเจนนะครับ ปั๊มนะครับต่างๆนะชัดเจนนะครับยังอยู่ครบนะ รถ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับในส่วนอื่นๆนะทางเบนซ์เช็คให้หมดแล้วนะครับในส่วนของพวกประตูด้านข้างอะไรเนี่ยเช็คมาหมดแล้วนะครับ ก่อนที่จะ เอามานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆนะครับเบนซ์คัดมาแล้วนะ ตัว ยาแนวนะครับตัวนี้นะครับก็ เดิมๆนะครับกดแล้วลงไม่แข็งนะไม่แข็ง โอเค ห้องเครื่องนะ สวยงามนะครับสวยงามเลยนะครับ น็อตห้องเครื่องไม่มีสนิมเลยนะ ไม่ใช่รถน้ำเค็มแน่นอนนะครับเอาไปใช้กันยาวๆนะเดิมๆ ก็ ที่เบนซ์จำหน่ายนะครับ 529,000 บาท นะฮะ ซื้อสดนะครับที่เบนซ์ไม่เก็บ VAT เพิ่มนะ เพื่อนๆพี่ๆจ่ายเท่านี้จบเลยนะครับ มีค่าจัดโอนอยู่ที่ 2,700 บาทนะครับ ส่วนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะทางเบนซ์จัด ได้ถึง84งวดนะครับเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะ ดอกเบี้ยต่ำสุดเริ่มต้น 2.99% นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะเบนซ์ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิป ด้วยนะครับสวัสดีครับ